สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำนะครับทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน อักษรตัวเลขนะครับ จากเลขอาราบิกนะครับ ไปเป็น จากข้อความนะครับนะเป็นเป็นตัวเลขแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับนะเรามีวิธีการยังไงนะครับใน Microsoft Excel นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ ดูรายละเอียดนะครับของการ ทำได้นะครับในในในเว็บของของ Microsoft เองนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ท่านก็จะมีวิธีการทำอยู่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับว่ากดตัวไหนตัวไหนบ้างนะครับนะ วิธีการทำก็ มาดูกันนะครับก่อนอื่นให้ท่านไปที่เว็บของ เว็บของ Microsoft นะครับเว็บนี้นะครับนะ เพื่อไปก๊อปเอาโค้ดนะครับ ที่เขาสร้างไว้นะครับนะแล้วก็ มาสร้างเป็นฟังก์ชันใน Excel ก่อนนะครับนะก่อนอื่นก็ท่านก็ไป คลิกเอา Copy ตัวนี้นะครับนะ Copy เอาโค้ดนะครับ เรื่องโค้ดก็ไม่ต้องอ่านนะครับเพราะว่าเราบางทีเราไม่รู้หรอกครับนะว่าเขาเขียนไปยังไงบ้างนะครับนะต้องให้โปรแกรมเมอร์เขาเขียนเองนะครับ เราก็มีหน้าที่เอาไปใช้อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นเป็นโค้ดที่ใช้ในการสร้างฟังก์ชันนะครับนะในใน ใน Excel นะครับนะท่านก็เลือกไปนะครับตั้งแต่ ฟังก์ชันจะมีชื่อว่าฟังก์ชัน spell number นะครับ ก็เลือกเอาตั้งแต่ option เนี่ยนะครับไปจนถึง ตัว end function นะครับก็ ลากแล้วก็ copy นะครับ copy ไว้นะครับ หลังจากนั้นท่านก็ไปนะครับเปิด Microsoft Excel ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างเป็นชีตใหม่ขึ้นมานะครับ หรือถ้าเป็นชีตเก่าอยู่แล้วก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ รอแป๊บครับเครื่องผมจะช้านิดนึง เสร็จแล้วนะครับท่านก็ไปที่มุมมองนะครับเพื่อไป Copy คำสั่งเหล่านี้ลงไปนะครับในในในมาโครนะครับ ก็ไปที่มุมมองนะครับแล้วก็ไปที่แมคโครนะครับตัวนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ มันก็จะให้ให้เราใส่ ชื่อแมคโครเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ อะไรก็ได้นะครับเข้าไปก่อนเพื่อเพื่อสร้างนะครับสร้าง สร้างปุ๊บนะครับ ก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับคำสั่งขึ้นมา เราก็ลบออกนะครับไม่เอาตัวนี้นะครับ แต่ คลิกคลิกลากทั้งหมดนะครับแล้วก็ เพจคำสั่งที่เรา Copy มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะจากเว็บไซต์นะครับมาเพจลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ save นะครับนะกด save นะครับ อันนี้ก็ก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับนะเวลาเลือกตัวนี้ก็เลือกเป็นสมุดงานที่อันนี้ผมใช้ สองพันสิบสาม นะครับ Excel สองพันสิบสาม ก็เป็น Excel Macro Enable นะครับตัวนี้นะครับ ก็บันทึกนะครับ ก็ก็มันจะให้บันทึกหน้าหน้าเอกสารก่อนเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ปิดออกมานะครับ ปิดออกมา แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ท่านก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับเช่นท่านพิมพ์ตัวเลขลงไปนะครับ พิมพ์ตัวเลขลงไปนะครับ ทดสอบนะครับ ทีนี้เวลาพิมพ์นะครับท่านเวลาเราจะเอาฟังก์ชันมาใช้นะครับ ท่านก็พิมพ์เท่ากับ